ไขข้อสงสัยที่มาคำว่าขยะหน้าต้นไม้ที่ใช้แทนชื่อผู้กำกับการต้องเต เป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับต้องเตทิติ ผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อที่ตอนนี้ทำรายได้ทั่วประเทศ 500 ล้านบาทแล้วหากใครติดตามจะเห็นว่าอินสตาแกรมของหนุ่มต้องเต ตรงไบโอมีข้อความระบุว่า ขยะหน้าต้นไม้ และใช้แทนชื่อผู้กำกับการหลายคนต่างสงสัยว่าคืออะไร ปรัชนี ล่าสุดหนุ่มต้องเตได้เผยในรายการแฉประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2566 ที่เคยพูดคุยกับคนที่มีปัญหาทางจิต จนได้ชื่อในวงการนี้มาโดยหนุ่มต้องเตเล่าเรื่องราวนี้ไว้ว่า ไปใช้ชีวิตอยู่ขอนแก่นไปไปมามาเพราะเรียนหนังสือด้วยวันสุดท้ายที่คิดว่าอยู่ที่นี่โอเคไม่มาแล้ว ก่อนจะกลับเลยลองอะไรสักหน่อยลองเอาเงิน 150 บาทกับต้นไม้ต้นละ 35 บาทไปให้เขาเลือก อยากตั้งคำถามว่าแกจะเอาอะไรสรุปเขาเลือกต้นไม้เขาให้เหตุผลว่าเงินใช้ก็หมดไป ต้นไม้อยู่กับผมนานกว่า นับว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนเพิ่งรู้เลยทีเดียว ต่างพูดถึงกันสนั่นโซเชียล